มาปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันด้วยกิจกรรมดีๆค่ะจาก ทรี บี บี Broadband นะคะเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ at School ค่ะต้องบอกว่าเด็กๆแล้วก็ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กันนะคะแล้วก็ทาง ทรี บี บี Broadband ค่ะก็เดินหน้ารุกจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และก็ความสนุกสนานสู่โรงเรียนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อสร้างอนาคตที่ก้าวหน้าของเด็กไทยเดี๋ยวเรานะคะไปติดตามได้จากรายงานนี้เลยค่ะ
โอ้เอยดวงใจ อ่อนวัยเดียงสา เจ้าก่อชีวิตขึ้นมา ด้วยสายสัญญาผูกพัน โอ้ใจเจ้างาม เบาบางสร้างสรรค์ อนาคตของเจ้าเหล่านั้น เจ้าเอยมุ่งหวังสิ่งใด
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบนด์
โตขึ้นอยากเป็นอะไรกันคะ เด็กๆ มักจะถูกตั้งคำถามอยู่บ่อยๆ จากผู้ใหญ่หลายๆ คน บางคนก็ตอบทันที โตขึ้นหนูอยากเป็นคุณครูค่ะ ผมอยากเป็นทหารเป็นตำรวจครับ บางคนก็ตอบว่า ผมอยากเป็นหมอ หนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ หนูอยากเป็นดาราค่ะ ผมอยากเป็นเกษตรกรตัวอย่างครับผม แต่บางคนก็ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ อนาคตของเด็กๆจะเป็นอย่างไรนั้น คงไม่มีใครบอกได้ทันที เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่สามารถช่วยสานฝันของพวกเขาได้ก็คือ พยายามให้โอกาสในการเรียนรู้ให้กับพวกเขามากที่สุด จัสมินกรุ๊ปโดยทีบอร์ดแบนด์ได้จัดโครงการบอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาฟรี กว่า ห้าร้อย โรงเรียนทั่วประเทศที่เราได้ติดตั้งสัญญาณบอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจากทีบอร์ดแบนด์ให้โรงเรียนต่างๆได้ใช้งานฟรีนั้น เมื่อเรากลับไปเยี่ยมน้องๆอีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้รู้ว่าคุณครูพยายามใช้บอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ตจากทีบอร์ดแบนด์ให้คุ้มค่าเพื่อช่วยพัฒนาเด็กๆนักเรียน
สิ่งที่นักเรียนได้ประสบความสำเร็จนั้นก็คือ โครงการ แข่งขันทักษะวิชาการนะครับซึ่งนักเรียนได้ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นในการสืบค้น เพื่อการออกแบบผลิตภัณฑ์ จากวัสดุธรรมชาติจนประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค จังหวัดเพชรบุรีในปัจจุบันนี้โรงเรียนบ้านหนองพาน ได้พัฒนาในเรื่องของ ไอ ซี ที โดยใช้พื้นฐานเครือข่ายของ ที บอดแบนด์ ในการเชื่อมโยงระบบอินเทอร์เน็ต ทำให้เด็กๆนั้น ได้มีทักษะ ในการเรียนรู้และสืบค้นข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้เป็นอย่างดี
ทีบอดแบนก็บริการแบบ เครือญาติแบบคนใกล้ชิด
โรงเรียนใช้ประโยชน์สูงสุดเต็มที่ค่ะโดยให้เด็กเข้าไปเรียนไปใช้ไปสืบค้นหาข้อมูลใช้ในการสื่อสารของโรงเรียนทุกรูปแบบ
เป็นการที่ให้ได้เพิ่มความรู้ทั้งครูและนักเรียน
ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการที่จะ ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต้นสังกัด
ได้รับประโยชน์นะครับจากนักเรียน กับนักเรียนทุกคน ร่วมตั้งนักศึกษากศนและการในชุมชนที่เข้ามาใช้บริการและก็มีนักกีฬาที่ไล่ๆจังหวัดที่มาพักที่นี้นะครับทุกปีนะประมาณสองถึงสามรุ่นนะครับก็จะมาใช้บริการที่นี้
นอกจากเวลาราชการแล้วค่ะยังมีวันเสาร์อาทิตย์ค่ะที่ได้เข้ามาใช้ สัญญาณเครือข่ายนี้ชัดเจนดีมากค่ะ
ให้ความสำคัญกับ เยาวชนของเราที่นี่ซึ่งเป็นนักเรียนที่อยู่ห่างไกลจาก ความเจริญของภูเก็ต เรียกว่าอยู่หัวเกาะของภูเก็ตนะครับ ทำให้นักเรียนของเรามีโอกาสเท่าเทียมกับเด็กในเมือง
ทำให้โรงเรียนเป็น เป็นโรงเรียนที่มีสื่อ อิเล็กทรอนิกส์สื่อโทรคมนาคมที่ทันสมัย แห่งหนึ่งของอำเภอเชียรใหญ่ครับผม
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอรวดเร็วทันใจ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ว่ารักฉันเป็นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบอร์ดแบนด์
ทีบอร์ดแบนด์ขอสานฝันและเป็นกำลังใจในการช่วยพัฒนาและส่งเสริมให้เด็กไทยทั่วประเทศได้เติบโตอย่างเข้มแข็งทั้งทางด้านอารมณ์สังคมและจิตใจเพื่อให้เด็กไทยในวันนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยทนุบำรุงบ้านเมืองของเราสืบต่อไปในวันข้างหน้าวรินทร์พรขวัญศรีสุดรายงาน
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะกับทาง ทรี บี บี Broadband ค่ะปัจจุบันต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเด็กๆนะคะต้องใช้ในการสืบค้นหาข้อมูลต่างๆในการเรียนรู้ค่ะ
ครับ